สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง <coughs> ปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้งปลาหยังวะ แล้วก็ปิ้งกะปอมพี่น้อง กะปอมนี่ ผัวยายแปเอาเข้ามาพี่น้อง แม่แปฝากมา อาหารเช้าจ้ะพี่น้อง หามหามอาจารย์มาให้เด้อ อาจารย์มาให้แหน่ สิใส่ปลาทูน่าแหน่ สุกแล้ว แต่แซ่บบ่พี่น้องสบายดีเด้อจ้า คือเอาคือบ่เอาตัวบ่เปียกมาฮะเอามาตัวเปียกนะ ปอมนี่ก็บ่สุกจักเทื่อดอกมีแต่ป่งกับป่ง อืม อันนี้ก็สิปิ้งป่นอันนี้ก็สิผักก้อย เอาอันบักพริกดิบมาให้แม่ซุยหน่อยเด้อ ตู้เย็นน่ะ เฮ็ดอาหารเช้าพี่น้อง อืมบักพริกก็ได้คักอีหลี อีตั้งเออตั้งหั่นล่ะพอพอพออย่ามาใกล้หลายเออ เออ
โอ้เต็งกินเต็งกิน
ไปล้างแม่ลูก
มาเบิ่งอาหารเช้าพี่น้อง ก้อยกะปอมตำแตงตำป่นปลา ปิ้งปลาทูพี่น้องมื้อนี้ ทำเองกับมือนะจ๊ะอาหารมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เจ็บมือ
อืม
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
มันมีเตะโต
มามามากินข้าวเช้า เอาแม่ข้าว
จะเป็นไทยถั่วใหญ่เนาะ
ก้อยใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ตัวนี้
ครับสบายดีพี่น้องที่ข่าวน้ำกันเด้อข่าวมาครับ ไปเอาที่ข่าวมาอีกฮะจบ หัวคือติดมือแนวนี้อันนี้
กูใส่น้ำมันเลย
โอ้ บ่ได้
มือจะไปบายขี้ดินนะฮะอยู่สวนนะฮะ
เออ อืมลกหนาอันนี้
อย่ามาเด้อกู บอกว่าซ่า
หาไม่ไปจะไปมีแต่ปลาเถา
ว่ายภาษาใจ
พอเท่านี้อ่ะนะ
เราแกไม่ได้ออกมาบอก
มัน ตลาดนะมันติดต่อถูกอ่ะ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีปลาลุงแล้ว
แล้วไปบาลุงกินข้าวน้ำหนุ่มอีเด้อไปบาลุงกินข้าวน้ำหนุ่มหมันเด้อ
น้ำไม่ลูกให้แม่เขาค่ะห้ามพ่อแล้วเพื่อนจะเอา
อืม
พ่อเร็วมัม
ฮะ
นั่งอะไรลูกเออ
ให้แม่เขานะลูก
พ่อจำอะไรจะติ้ง นั่งนั่งประจำไผมัน
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ส่วนกับป้อมกับแซ่บโจ้งไอ้พอหน่อยหนึ่ง
อืม ว่าเนี่ยยังมากินข้าวอยู่เพื่อ
อืม เดี๋ยวมาอยากกินข้าว
แล้วเขามาตี เออได้กินมาแจ๊ะบ่
ตามมาลูกอย่ายุบ ตัวนี้ยุบหล่น น้องกี่ข้าเผาอะนะเนาะ เผามาม่า
เสร็จเสร็จเบิดเปลี่ยนคือ เลยผมหนูเปิดเชยอยู่กับขึ้นหนึ่ง
จำหน่อยกับบติดจำลายของลายปวด
มังมัมใช่ว่ากินแล้ว มา
ที่แล้วก็อยากอีกว่าจะทำ เมื่อต่อกันใจใช่ไหม
อืมอืม ก็ได้เบียร์กับกินมาหมด
เป็นหนังประจันหนาแต่ว่ากูผมบริใจสิน้อยยับไปเลย
อืม
เราเที่ยงมันจะไปบุกช่องบ่
ครับ
เอาไปห้อยแก้ว
ฟังมึง เหมือนมันเออเราอยู่เพื่อนอยู่แล้ว เนี่ยแต่มันแพง เพราะว่า แล้วกูเจ็บก็เจ็บ ตอนแรกอันนี้มาเบียดเพื่อนมาย่าง
มากกับป้า
อืม ตอนแรกแบบ
อยากหักแล้ว
ไปสอยเบียดเขาเลย
น่านะ
บ่ายสอง
มันไปสอยอะไร
ทั้งปีแล้ว
เอาเขาคือ
อืมว่า
มันคือไปกิน
กี้
ไปหาไปโลๆเลยๆอีกก็มือหนึ่งอีก
มันจะมาแล้วเอา
ทางก็บ่รู้เรื่องมาเดี๋ยวมันทาง
เกะเกะอย่าแก้เสือได้
อืมมันแกะเสร็จแล้ว
สองงานงาน งานแต่งสองงานเนาะ
อืม ของมันอื่น งานเขาบ่หนึ่ง
มีสามงาน
อืม
นะแบ่งกันไป มันคือไปบัดเชิญเขาบ่มึง
ก็เชิญกับสิบเอ็ดสิบสองโมงบ่ สิบเอ็ดโมง ตอนเช้าเรื่องล่าง
เบิด
ไม่หนาวแต่ยังเอามากินนะ
นั่งลูกไปให้ได้
เอามา
ปากเปิดเฮ้อเฮ้ยหยุด
แต่
นี่ไปใช่อีก เฮ้ย ไปอยู่เลยเด้อ
เดี๋ยวไปได้จังหน่อยเอาน้องเด้อ
ไปแล้วไปอยู่เลยเด้อ
เพื่อให้รถจกบ่
บ้านนี่เห็นเป็นมือเลย เฮ้ยมาพออย่างอ่ะ
ไอ้พ่อแล้วไป บอกเขาจะว่าถูกเอาเล็ก
อืมเราไปหา
หาบอก
เอาเล็กมันเขา
พ่อนะไม่บอก บริการบอกเขาแล้ว เอายังว่า
พ่อ กินข้าว
โอ้ยกระป๋อมแล้วจะบ่อยากว่า เลยชั่วโมงไหม กินแล้วที่แรกนี้จะบริบอกไปไปรีบๆบอกนอน อันนี้มาเอาเองมาเบิ่งนี่ลูก
ไผแซ่บเอ้ยก้อยกับแม่มก้อย
อืม
หึ เลยแซ่บ
อืม
อิ่มอยู่บ่
คนประตูมันดิ
บ่เป็นป่นปลาทูได้
คนนะ
ป่นปลาเนี่ย
เออปลาอัน
ปลาย่อย
อืมปลาย่อนเออ
แซ่บแฮะ
อืม
เดี๋ยวสีหงอนเนาะ รอในยังเขา
ห้าสี่ห้าสี่สามหก
บ่ต้อง
หัวเดียวหัวยาโลดหัวสากเต็มหนึ่งมันมันสาก
บ่ได้จังสากไปป่นห้องปลาเถาแล้วมันสิขาวห้องปลาเถาอยู่บ่มันยังกับป่นมันกับสากยาก
เมื่อกี้คือบ่อยากสากเมื่อกี้คืออยากไปโลด เขาไปบอกเขาถูกเขาเล็กอยู่แล้วบอก บริการบอกเขาได้
เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บว่าให้แม่มาซะ
อาร์ตลูกที่ขาวเออ
เอาไปซิววะ ฮะ
บอกเมื่อก็ไปไปไป
เงินร้อยห้าสิบบาท ค่าจะบุรุษขึ้น
ถือบ่
เออ
ถือเขาได้นะ
คือสิบห้าบาทต่อคน
ลูกปูนตัวหนึ่งบ่เนี่ย
บ่ได้บ่ได้เอาให้เลยบ่ได้เลขสามตัว คือว่าคือกัน
เนื้อเนื้อขึ้นได้ปร้อยห้าสิบ
ต่อยอด ต่อยอดเอาด้วยพอ ถึงบ่ได้ปูนกันเลย กระเทินในว่าวได้เนาะแม่เวทนั่นหนึ่งก็ได้หนึ่งมันบ่ถึงค่ะ
อืม
มันบ่ถึงขึ้นมันบ่ถึงอันปูนก่อนต่อยอดเอากระเทินในว่าวเลย อืม
เออ มึงเอาไปติดไว้มาสั่งเลยนะมันเลย
เตรียมโตเลยยาย พาไปช้อปปิ้งปากซอง
อีกสิบนาที
หืม
สิบนาที
พอกันคลิปหนาค่ะแม่สนะ สบายดีพี่น้อง ช้อปปิ้งทอดแขกพี่น้อง หืม
แม่มันแก้ไว้ใช่ไหมเอามาควร
กดออกเลยบอง